สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับ Your Friend is a Doctor ทาง Doctor V Channel นะครับ ผมนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณมัยเพื่อนของท่านนะครับ เพื่อนๆครับใครกินยาอะไรอยู่เป็นประจำอยู่บ้างหรือเปล่าครับ วันนี้นะคลิปนี้สำคัญมากๆใครที่กินยาอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นยาโรคประจำตัวหรือยาไม่ประจำตัวก็ตามหรือเรามีญาติที่กินยาอยู่ก็ตามต้องส่งคลิปนี้ให้เขาดูเหตุผลเพราะว่า ยาเหล่านั้นเนี่ยอาจจะทำร้ายตับทำร้ายไตของเราโดยที่เราไม่ทันสังเกตก็ได้ โดยเฉพาะในคลิปนี้นะครับผมจะเล่าถึงยาที่อาจจะ ไปมีผลต่อไต นะของเรานะครับสำคัญมากๆและจะบอกถึงวิธีการป้องกันวิธีการสังเกตด้วยว่ายาที่เรากินมีผลต่อไตแล้วเราจะต้องทำอย่างไรจะมีอาการอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้สำคัญมากๆนะครับ ก่อนอื่นต้องมารู้จักไตก่อน ไตเนี่ยนะครับอยู่ข้างๆข้างหลังของเราเนี่ยนะอยู่สองข้างนะครับไตคนมีสองข้างนะครับจริงๆเนี่ยไตคนเนี่ยมีแค่ครึ่งข้างเนี่ย ก็สามารถจะทำงานได้ตามปกติแล้วนะ แต่ธรรมชาติเนี่ยได้สร้างไตให้มีสองข้างอันนี้เพื่อที่จะรีเซิร์ฟ ว่าหากไตมีปัญหาเนี่ยอย่างน้อยก็ยังทำอะไรได้บ้างแสดงว่าไตเนี่ยเป็นอวัยวะที่สำคัญมากๆเขาทำหน้าที่กรองของเสีย ออกจากร่างกายครับ อาหารน้ำต่างๆที่เรากินเข้าไปที่เป็นพิษเป็นภัยต่างๆเนี่ย สุดท้ายแล้วร่างกายเนี่ยจะต้องพยายามขับออก นะโดยการขับออกเนี่ยจะขับออกไปทางไตนะครับนะ นอกจากที่จะขับของเสียออกแล้วเนี่ยนะครับยังสามารถที่จะทำหน้าที่ในการควบคุมสมดุลเกลือแร่และน้ำ นะเช่นบางคนเนี่ยมีกินเกลือแร่กินของเค็มเกินไป ไตเนี่ยจะต้องทำงานหนักๆเลยเพื่อที่จะเอาของเค็มเอาโซเดียมเอาโพแทสเซียมเหล่านั้นออกไป นะรวมถึงของเสียอื่นๆด้วยนะครับ นอกจากนั้นแล้วไตยังทำหน้าที่ในการสร้างฮอร์โมนครับ ไตสร้างฮอร์โมนตัวหนึ่งชื่ออีริโทรพอยติน อีริโทรพอยตินเนี่ยเป็นฮอร์โมนที่เอาไว้ในการสร้างเม็ดเลือดแดงเพราะฉะนั้นสังเกตไหมครับว่าใครที่ไตวายไตไม่ดีเนี่ยคนคนนั้นเนี่ยจะมีอาการซีดด้วย เพราะฉะนั้นนะครับหากไตของเรามีปัญหาอาจจะเป็นโรคไตวายเรื้อรังหรือเฉียบพลันก็ตามเนี่ยนะครับ ก็จะเกิดอาการของเสียคั่ง สมดุลน้ำเกลือแร่ผิดปกติมีอาการบวม นะหรือนะมีอาการซีดก็ได้เพราะฮอร์โมนผิดปกตินะครับ ทีนี้สำคัญแล้วครับยาอะไรบ้างที่ส่งผลต่อไต นะ กลุ่มแรกเลยเพื่อนๆผมเชื่อว่าหลายคนรู้แล้วนะเพราะว่าเราถ้าติดตามช่องเราเนี่ยผมออกคลิปเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้มาโดยตลอด ก็คือ เอ็นเซด เอ็น เอส เอ ไอ ดี ย่อมาจากคำว่า non-steroidal anti-inflammatory drugs นะครับ เอ็น เอส เอ ไอ ดี เนี่ยเป็นยาที่เราใช้กันสามัญเลยนะ เราใช้กันเยอะมากเพราะว่ามันเป็นยาแก้ปวดที่เอาไว้แก้ปวดได้ดีมากๆเลย ยกตัวอย่างไอบูโปรเฟน นาโปรเซน แอสไพริน นะครับ เป็นต้น ไดโคลฟีแนก เป็นต้น ถ้ากลุ่ม high ขึ้นหน่อยก็คือ celecoxib etoricoxib เอ็น เอส เอ ไอ ดี เนี่ยนะครับเขาส่งผลกระทบต่อไตยังไงรู้ไหม เขาลดการไหลเวียนของเลือดไปที่ไต ทำให้ไตเนี่ยทำงานได้ไม่เต็มที่นะครับ อันนี้มีตีพิมพ์ชัดเจนในงานวิจัยของ American Journal of Kidney Disease นะปี สองพันสิบเก้า ชี้เลยนะครับว่า เอ็น เอส เอ ไอ ดี เพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะไตวายเฉียบพลัน เพราะฉะนั้นใครที่กิน เอ็น เอส เอ ไอ ดี อยู่ มันไม่ได้จำเป็นต้องกินไปนานๆ แล้วถึงจะเกิดโรคนะ แต่แน่นอนการกิน เอ็น เอส เอ ไอ ดี ไปนานๆทำให้ไตวายได้จริงๆ แต่การกิน เอ็น เอส เอ ไอ ดี เพียงเล็กน้อยก็ทำให้เกิดไตวายเฉียบพลันได้ เพราะฉะนั้นนะเพื่อนๆจะใช้ยาอะไรระมัดระวังขึ้นนิดนึงนะครับ อันนี้เตือนด้วยความปรารถนาดีจริงๆนะครับ สองครับ คือยาปฏิชีวนะ ยาฆ่าเชื้อนั่นเองนะครับ ยาฆ่าเชื้อที่มีผลกับไตมากๆเลยกลุ่มหนึ่งชื่ออะมิโนไกลโคไซด์นะครับ อันนี้เพื่อนๆอาจจะไม่รู้จักเพราะว่าอันนี้เป็นยาที่หมอใช้ ยกตัวอย่างเช่นเจนตาไมซิน อะมิคาซิน เป็นต้น เจนตาไมซินเนี่ยสมัยก่อนตอนผมเป็นแพทย์ใหม่ๆเนี่ยใช้เยอะมากครับ เอามาใช้ในการรักษาโรคติดเชื้อทางเดินปัสสาวะนะ แต่ตอนนี้ต้องบอกตรงว่าหลังจากมียากลุ่มใหม่ๆออกมาเช่นกลุ่มเซฟาโลสปอรินเนี่ยยาเจนตาไมซินเนี่ยลดน้อยลงไปเยอะ แต่ยาที่เรายังใช้อยู่ในปัจจุบันก็ยังมีกลุ่มอะมิโนไกลโคไซด์อยู่เช่นอะมิคาซินเป็นต้นอะมิกินนะครับ ยาตัวนี้เนี่ยทำลายเซลล์ในท่อไตโดยตรงเลยครับ มีงานวิจัยนะครับ Clinical Nephrology ปี สองพันยี่สิบ บอกว่าผู้ที่ใช้อะมิโนไกลโคไซด์นะครับมีโอกาสเกิดความเสียหายต่อไตเพิ่มขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กลุ่มที่สามครับ ยากันชักและกลุ่มลิเธียมนะยากันชักใครที่กินยากันชักเป็นประจำนะผมแนะนำนะครับท่านต้องตรวจตับตรวจค่าไตเป็นระยะระยะอย่างน้อยก็หกเดือนปีหนึ่งต้องตรวจนะเพราะว่าคนที่กินยากันชักมีโอกาสที่ไตจะเสียได้ และยากลุ่มลิเธียมลิเธียมเนี่ยเป็นยาที่ปัจจุบันเริ่มมีคนใช้เยอะเหตุผลเพราะว่าเขาเอามารักษาโรคที่เขาเรียกว่า bipolar disorder กลุ่มอารมณ์สองขั้วเดี๋ยวซึมเศร้าเดี๋ยว mania กลุ่มซึมเศร้า mania เนี่ยหมอจะใช้ยากลุ่มลิเธียมในการรักษานะครับลิเธียมเนี่ยสามารถที่จะไปสะสมในไตจนทำให้เกิดไตวายได้นะครับเพราะฉะนั้นคนที่กินยาเหล่านี้เป็นเวลานานๆต้องระวังต้องเช็คค่าไตเป็นประจำกลุ่มที่สี่ครับโอ้โหกลุ่มนี้ผมเป็นห่วงจริงๆเลยปัจจุบันเนี่ยมีการโฆษณาอาหารเสริมและสมุนไพรเป็นจำนวนมากเลยที่ไม่ได้มาตรฐานนะในโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ เอ่อเพื่อนๆครับ อย่าไปเชื่อมากได้ไหม ดูได้ไหมว่าสมุนไพรหรืออาหารเสริมที่เขาโฆษณาเหล่านั้นเนี่ยเขาโฆษณาเกินจริงหรือเปล่า ถ้าบอกว่าหายแน่นอนหายในกี่วันกล่องแรกเห็นผล ผมบอกได้เลยนะ เริ่มต้นมาก็พูดไม่จริงแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าไปเชื่อได้ไหม นะเพราะว่ามันเยอะจริงๆนะครับ และยาพวกนี้แหละนะครับ อาหารเสริมเหล่านี้แหละ ที่มีปัญหากับไตจริงๆนะ มันมีการศึกษาใน New England Journal of Medicine นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด พบว่าผู้ป่วยที่ใช้สมุนไพรต่างๆ มีความเสี่ยงต่อการเกิดไตวายสูงขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เป็นปัญหาจริงๆนะ ใน คณะกรรมาธิการสาธารณสุขของวุฒิสภาเราก็มีคณะหนึ่งนะครับ ท่านโสพลมโนมยาเนี่ยนะเขาก็กำลังศึกษา นะเพื่อที่จะช่วยกันดับโฆษณาเหล่านี้นะ เพื่อที่จะไม่ให้มันมีการโฆษณาที่เกินจริงเหล่านี้ผุดขึ้นมามากมายในปัจจุบันนะครับ แต่พวกเราก็พยายามช่วยแต่อย่างไรก็ตามช่องทางหนึ่งของผมก็คือช่องทางโซเชียลมีเดีย ผมพยายามที่จะมาบอกเพื่อนๆเสมอนะว่าสมุนไพรที่ไม่ได้มาตรฐาน ผมไม่ได้บอกว่าสมุนไพรทุกชนิดนะครับ แล้วก็อาหารเสริมที่โฆษณาเกินจริงเนี่ยเพื่อนๆระมัดระวังนะครับ เพราะมันทำให้ไตเราวายได้จริงๆนะ ทีนี้เนี่ยนะครับ เราจะสังเกตยังไงล่ะว่า เรามีสัญญาณเตือนแล้วนะที่ ไตเริ่มไม่ดีแล้ว โอ้โห ตรงนี้สำคัญมากๆ ฟังไว้ให้ดีนะ มีสี่อาการนะ ที่เริ่มเตือนแล้วนะว่าไตเราไม่ดี ข้อที่หนึ่งครับ เริ่มมีอาการบวม โดยเฉพาะบวมบริเวณเท้าหรือข้อเท้านะครับ การบวมในโดยส่วนใหญ่เนี่ย มันไม่ได้แปลว่าเป็นโรคไตเสมอไปนะ บางคนกินยาลดความดันก็มีอาการบวมได้ แต่ถ้าไม่เคยบวมเลย แล้วท่านไปกินยาอะไรที่ดูผิดปกติ นะครับ แล้วเกิดอาการบวม หมอแนะนำนะครับ ยังไงก็ตามไปพบแพทย์หน่อยเถอะนะครับ ไปดูซิว่ามีโรคไตมีปัญหาหรือเปล่า อาจจะต้องเช็คเลือดเป็นต้น สองครับ มีปัสสาวะน้อยกว่าปกติ หรือปัสสาวะเนี่ยมีสีเข้มขึ้น มันบอกถึงว่าการน้ำไปที่ไตน้อย เลือดไปที่ไตน้อย นะ อาจจะมีปัญหาได้นะ สามครับ อยู่ๆมีอาการอ่อนเพลีย เหนื่อยง่ายโดยไม่ทราบสาเหตุ นะครับ แล้วประกอบกับไปกินยงกินยาต่างๆเนี่ย ดูนิดนึงนะ ไตไม่ดีหรือเปล่า เช็คเลือดนิดเดียวก็รู้แล้วนะครับ ข้อที่สี่ครับ มีความดันโลหิตสูงขึ้น นะ ไม่เคยเป็นความดันเลย อยู่ๆไปตรวจ เฮ้ย มีความดันขึ้น นะ กินยา กินสมุนไพร กินอะไรแปลกๆอย่างที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ย ไปเช็คนิดนึงนะครับ ว่าไตเนี่ยมันมีปัญหาหรือเปล่านะครับ วิธีที่เราจะป้องกันดูแลรักษาไตของเราทำอย่างไร นะ การป้องกันการที่ไตไม่ดีเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ข้อที่หนึ่งครับท่านจะใช้ยา หรือสมุนไพร หรืออาหารเสริมใดๆก็ตามนะเช็คข้อมูลให้ดีถ้าเป็นไปได้ปรึกษาคุณหมอปรึกษาเภสัชกรก่อนใช้ยาอันนี้ดี และพยายามอย่าใช้ยาอะไรที่มันแบบใช้ต่อเนื่องกันไปนานๆนะครับ ต้องปรึกษาก่อนนะถ้าใช้ต่อเนื่องกันนี่น่าน่ากลัวจริงๆสองครับดื่มน้ำให้เพียงพอครับวันหนึ่งเราต้องทำต้องดื่มน้ำให้พอนะสองลิตรถึงสามลิตรเนี่ยในคนที่ไตปกติเนี่ยท่านจะต้องดื่มน้ำให้ดีนะเพราะว่าอย่างน้อยน้ำเนี่ยคือตัวรักษาที่ดีเลยครับสำหรับไตนะครับ สามครับ ลดการใช้ยาแก้ปวดโดยไม่จำเป็นนะครับ ยาแก้ปวดนี้มีปัญหาจริงๆมีปัญหามากกับไตนะครับเพราะฉะนั้นใครที่กินยาแก้ปวดเป็นประจำเนี่ย พยายามหลีกเลี่ยงนะถ้าไม่ได้มีความจำเป็นมากๆลดลงเถอะนะครับ และสี่ครับ ตรวจสุขภาพประจำปีนะครับ การตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยทำให้เราพบโรคได้ก่อนนะโดยที่เรายังไม่ป่วยเนี่ยเยอะมากเลย มีน้องของเพื่อนสนิทผมคนหนึ่ง ตรวจสุขภาพประจำปีพบเป็นมะเร็งปอด เนี่ยเห็นไหมแต่เจอตั้งแต่ก้อนเล็กๆนะพอไปตัดออกก็หายได้เพราะฉะนั้นการตรวจไตก็เช่นเดียวกันถ้าเราเริ่มเห็นแล้วว่าไตเราไม่ดีเราจะได้ระมัดระวังได้ลดเค็มลง นะควบคุมน้ำหนักตัวลดหวานลงกินอาหารอะไรก็ระมัดระวังมากขึ้น นะจะกินยาอะไรก็มีการระมัดระวังมากขึ้นนะครับ ยาที่เรากินอยู่ทุกวันเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้ปลอดภัยอย่างที่เราคิดนะครับเพราะฉะนั้นการรู้เท่าทันดูแลสุขภาพของไตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆที่ดูแล ดูได้ดูคลิปนี้แล้วนะครับผมฝากแชร์ให้เพื่อนๆหรือคนที่ท่านรักเนี่ยได้ดูด้วยนะเพราะว่า ไต หรืออวัยวะในร่างกายของเราเนี่ย แม้จะมี reserve เอาไว้ให้แต่เสียแล้วเสียเลยนะครับ การฟอกเลือดฟอกไตเป็นประจำ ไม่ใช่สิ่งที่ดีนะครับไม่สนุกเลยจริงๆนะครับสำหรับคนที่เป็นโรคไตวายเรื้อรัง นะแล้วก็มีแนวโน้มด้วยที่จะคนไทยเนี่ยจะเป็นโรคไตวายเรื้อรังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นการดูแลป้องกันไม่ให้ไตวายเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ มากๆนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆครับอย่าลืมครับผมเป็นเพื่อนของท่านคนหนึ่ง ท่านมีเพื่อนที่เป็นหมอ Your friend is a doctor ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ